สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำไก่อบฟางกันนะครับ
เป็นคนสลาดสื่อโลกเลย
ครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับ นี่นี่ก็ มาเฮ็ดเมนูไก่อบฟางนะครับ เนี่ย
อันนี้ปี๊บ ปี๊บเตรียมพร้อมแล้วสะอาดอยู่
เออสะอาดอยู่ ซื้อมาสิบบาท ครับผม วันนี้จะทำกับแกล้ม อะไรครับ วันนี้ทำไมเศร้าๆครับเนี่ย
ง่วงนอน
ฮะ
ง่วงนอน
ง่วงนอนเหรอ
นอนน้อย
ไม่ห้าวเหมือนเมื่อคืนเลย
เหนื่อย กินทุกวัน
นะ เดี๋ยวพรุ่งกินพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งก็หยุดแล้วครับ เนี่ยครับ
มีอะไรนะเสีย
ครับผม เดี๋ยว มาติดตามส้มกันเลย เดี๋ยวผมจีคั่วไก่หมัก ครับผม ครับผม
เลยพ่อหนูไปฝังดินเลย
เนี่ยพริกไทยตำลงไปนะครับ ตำพริกไทย
ไม่อันนี้มันผ้าสดไม่เป็นไร
เดี๋ยวพริกไทยเนี่ย
ก็ไม่ต้องเอายาวไงเอาตัดทีละหน่อยละหน่อย
หอมหอม คืออยู่คืออยู่ เดี๋ยวเวลาไปอบมันสิใหม่ แล้วเนี่ยมันเห็น
ในวันเยอะก็ไม่ได้บอก
มี ซอสหอยไหมตะคุณมาสักหน่อยหน่อย
เป็นโรค
คือสำอางแท้
น้องดูสะอาดเข้าบ้านพี่เลย
เข้าตอนไหน
บ้านพี่สะอาด
เดี๋ยวหนูจะยกตรงนี้ไปให้หมดก็สะอาดแล้ว ยกไปขาย
เคยเข้าเคยเข้าไปบ้านไหมอีกบ้านพี่ไหม
ไม่ เข้าทำไมเล่า
ไม่มีผู้หญิงคนไหนได้เข้า ไม่มีผู้หญิงคนไหนได้เข้า
ใส่ไปเลยหน่อยนึงให้มีความมันไม่เป็นไร
มันเป็นมัน เอาไหม
เออเอาใส่
ใส่พอให้มันไม่ไหม้อ่ะ
ก็เหมือนกันแหละมันเหมือนกันแหละ
เออน้ำมันหอย สูงอีก ยัง ยังยังไม่หยุด
อีก
เอาใส่ละลูก
อยู่ในบ้านเนาะไปเอาไป
มันเหมือนน้ำผึ้งเลยนะ
ต้องต่างเลยไว
คือบ่เห็นถึงเลยเนี่ย
อหยังคน
เอาละครับ
เด็ก
อ่าโอ้
รถของภาษา
ฮ่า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 
หนึ่งเก้าหนึ่งนะ มันใจครึ่งหนึ่งจะไปเอาไปซื้อให้มันอย่าง โง่กว่าเอา บ่
สรุปแล้วเจ้าคือมันโง่ เจ้าบ่ซื้อเครื่องนึงยังได้เด้มันเจ้าบ่ซื้อเจ้าบ่ได้พ่อบาท
บ่แล้วโมโหมันนะเช้ามาจะจะว่า
ครับผม
อัน
แล้วเฮาก็ทำการคนเลยครับเดี๋ยวไปเบิ่งตอน
เช้ามาส่งมาแล้ว
เดี๋ยวไปเบิ่งตอน
มอง
อบเลยครับเดี๋ยวไปดูตอนอบ
ทำแบบ
ครับผม
ทำแบบตอนคลิปเมื่อกี้นะ
<laughs>
อันนี้ก็เตรียมสถานที่แล้วครับเนี่ย โดย นักสไตล์นะครับ ทำตูดจานบ่
อืม
พอแล้วพอแล้ว ครับเอออุ้ยเฟียงเอา อย่าใส่เบิดเด้อมืออื่นมันมีใส่เด้
ลองก่อนลอง
เนี่ยมันรอดได้
ได้อยู่นะ
เอาละครับไอ้ปุ่นผ้าคือได้
ไปเอาขี้ตมมาไหม
ต้มเหีย
ไม่ต้องต้ม
ขอไปขึ้นน่ะแม่ บ่ต้มเลย
ต้อง
ต้องต้องเอาคนต้มใส่นี่
เอาใส่ให้หยัง
ให้รักษาอุณหภูมิ
บ่อยมันใหม่เทิงเด้
ไม่อุณหภูมิมันไหม้เกินไป
เอาน้ำมาราดนี้
น้ำมาราดเดี๋ยวผมไปเอาน้ำให้
เอาดินมาก็ธรรมดาก็ได้กับมันดินใส่น้ำอ่ะ
ไม่ต้องขุดไม่ต้องขุดบ่อยเยอะ
เออดินใส่น้ำอ่ะ
เอา ดินเจ้านะ
พวกชั่วข้าเทศเนี่ยหมาที่คาบไก่ไปกิน
<laughs> ว้าขามาละบาทนี่ อ่ะครับการลงแล้วนี่
กินหมาแม่งเดี๋ยว วิธีใส่ห้ามห้ามมีฝุ่นนะ
ขวดขวด
เพราะว่าน้ำมันมันจะตกลงตรงนี้นะ
ใส่น้ำเออ
น้ำมัน
โอ้น้ำผึ้ง
น้ำ
โอ้ใส่น้ำผึ้งพร้อม
เออ
พึ่ง
นัดนัดพับพับอันนี้มานี่มามาลงเนี่ย
มันไม่ไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยพับพับลงลงเนี่ย
นะอ่ะเทมา
เออ ครับพี่น้อง
หอมชุยเลย
ไก่อบอบฟางของเรานะครับ นี่ฟาง
อ่ะปากเนี่ย
อ่ะจะปิดงุ่มครับ ครับผม เออมือต้องนิ่งมากเลยนะครับครับผม เดี๋ยวรอ รอต้มรอต้ม
ห้ามห้ามไม่ควันเข้าได้เลยนะ
ครับครับ อ่า
แล้วเดี๋ยวมันจะ
ดูนักสไตล์ลงทุนมากเลยครับ
อันนี้ก็ปอกเพื่อเพื่อเพื่อกันไม่ให้
อย่าลืมช่องนัดสไตล์เด้อ
ไม่ให้ควันเข้านะ
เออ เอาขี้ต้มใส่พี่น้อง เอ้ยมีไฟแช็กไหม
ไม่มีอะพี่
นะ
มีไหม
เฮ้ยโอ้
อ๋อ
โอ้พกไฟแช็กด้วย เอ๊ะเอ็งดูดบุหรี่ยัง ดูดบุหรี่ยัง นะ แล้ว
กำลังหัดแน่
เฮ้ยอย่าไปดูเด้อมันไม่ดีเด้อ
อย่าไปติดมันนะ
ครับผมใส่
โอ้เวลาเอาออกไง
เอ้ยมันแห้งหมดแล้วดินโดนไฟเนาะ เอ้ย
ทำอะไรครับ
อบฟาง ไก่อบฟาง ไปเห็นไหม
บอย
ข้างในเหรอครับ
ไปไหม เอาไฟแช็ก น้ำมูลหน่อยไหม ไม่มีใครมาเลย
ไม่สนใจเราเลยแหละ
โอ้โห มันสูบอยู่มันมีไฟ ครับผม จะไปเบิ่งตอนเผาเลยใส่ดินเรียบร้อยแล้วก็ทำการเผาเลยครับ
เสร็จแล้ว
ใส่ฟางแล้วครับ ครับผมทำการเผาแล้ว อืม สุก ทางนิดหน่อยนิดหน่อยเตะบอลอยู่ เออตีเล็กเข็ดคือแท้วะ เข็ดคือแท้เนาะ เอาแบบไม่ไหม้
แบบไม่ไหม้
เออ
อันนี้คอยลุ้นตอนเปิดนะ
พอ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 
ไอ้อีก
เดี๋ยวใส่ทีละน้อย เดี๋ยวมันเอาไม่ทันเลย ถ้ามันไปนู่น
พอแล้วมั้ง สามที
พอดีไหมสามที
พอดี
ฮะ
พอดี
สามทีครึ่งได้ไหม
จะไม่
ไม่เร็วขนาดนั้นบ่
มันอบด้วยนะ
เหรอ
ความร้อนมันสูงนะ
อ่า เดี๋ยวให้มันเออพอแล้ว
ความร้อนมันจะสูงอยู่
ประมาณสัก หานาทีได้มั้ง เนาะ โอ้นี่สปอนเซอร์ใหญ่มาแล้วครับ
ทำรถเสร็จครับ
สามทีแล้วตี ตีเล็กบอกว่าพอแล้ว
เอาไหนก่อน
เฮ้ยตีเล็กพอไม่ได้
ไปนู่นไหมไปนู่นไหม
สองสุ่มก็ยังนั่งอยู่เนี่ยก็เปิดเพลงอยู่นะ
สามถุงแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวนัดอย่าเพิ่งเคลียร์ให้มันให้มันหมนานๆก่อน
เฮ้ยมาให้มันนี่นั่นก่อน ให้มันมอดก่อนให้มันมอด
ค่อยๆใส่ไหมเดี๋ยวค่อยใส่
มันต้องค่อยๆ
ใส่สองเทียเลยเนี่ย
เฮ้ยสองเที่ยวมันต้องรอบแรกต้องให้มอดก่อนนะ
ก็มอดนี่แหละ
มอดแล้วเราใส่แล้วอุ้ยรอบสอง
มอดให้มัน นี่ละตีเล็กบอก
กล้อง
เดี๋ยวลองเปิดดูก็ได้ ลองเปิดดูอีกรอบนึง
เออ ครับผม
ไก่อบฟางปีใหม่
ไก่อบฟางปีใหม่อบน้ำผึ้งพร้อมดิใส่น้ำผึ้งพร้อม
แม่นดิ
เออ
คืนนี้สงสัยจะไม่ได้เข้าแล้วเนี่ย
นะ
สงสัยจะได้เข้าเที่ยงคืนเลย
ทำไมเข้างานเหรอ
เข้าสองทุ่มไง
ยังไม่หยุดเหรอ
ไม่หยุดหยุดที่ไหน หยุดวันศุกร์วันที่หนึ่ง
เออ พรุ่งนี้ก็ทำงาน พี่น้องพ่อแม่พี่น้อง
เอาเอาเช็คก่อนใช่ไหมเนี่ย
มาเบิ้งครับตอนเปิดจะเป็นยังไง เฮ้ยนัดจะเคลียร์มาใกล้นี้ดิ เออ สุดยอดสุดยอด
น้ำดับก่อนน้ำดับก่อน
สุดยอดสุดยอด
อันนี้สุกแล้วเหรอนัด
ถูกแล้วครับ
ตีเล็กบอกว่าสุกแล้วเด้ กลับกลับด้วยตีเล็ก หรือนัดสไตล์นะครับ เอ้ยพี่น้องพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งนะครับเด้อนับกันนะครับเด้อนี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไก่อบเฟียง
นาทีระทึกใจนะฮะ
นี่นี่หัวหน้าส้มร่มนะครับกำนัน
นาทีระทึกใจนะฮะ
อืม เปิดเปิดเอ้ยหดหดกับปีน้ำแหนมันห่อนเดี๋ยวคน
หลังจากที่เราไม่ได้กลับบ้านเราก็ต้องสร้างบรรยากาศในการกิน
ครับผมพ่อแม่พี่น้อง
ต้มหลายพูดนั่น
เออขี้ตมบ่ ซื้อปิดมาสิบบาทเลย
ที่บาทเองเหรอ
เออซื้อร้านขายของเก่า
ตัวกูบาร่อยหนึ่ง
ใส่ ไม่ได้ว่ะ เอ้ยพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเด้อ เอา
มันห่อนได้ไปจับมาได้ด้วย
ประสบการณ์จักปีครับประสบการณ์
ประสบการณ์ก็
ประสบการณ์นี่อบอบอบฟาง
อบมานี่เจ็ดแปดปีใหม่เบิด <laughs> แต่เดี๋ยวนี้บ่รู้ว่า <laughs> สิใหม่บ่บ่ใหม่ก็บ่สุกล่ะพี่น้อง
บ่ใหม่หรอก ฟางกูวานบ่สุกหรอกกูวาน
อะ
วานบ่สุกหรอก
ว่า
หน้าตีเด็กก็ฮู้
บ่ บ่สุกก็บ่ย้านพุ่นเฟี้ยงเดียวบักไหล อ่ะพี่น้องมาเบิ่งน้ำกัน
ห่อนบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดตาซ่าไหมน่ะ
ฮอดวะ
action
Action ตัว
กำนันกำนันไทยวิดีโอเออ
บ่แล้วบ่แม่น
เอาละครับมาเบิ่งนะครับ
เอาละครับ
เงี้ยว
โอ้
โอ้ย โอ้ขออีกหน่อยหนึ่งพอดีเลยวะ
สุกป่ะเนี่ย
บอยบอยใจห่อนโพดก้นมันละสุกอยู่น่ะ
เออ โอ้ยพอดีเลยพี่น้อง
ไปเตะปีบหยังบักบ้านี่
เอ้ยหอมปะ
หอมหรอกเว้ย นี่ละ
ฮะ
เดี๋ยวแล้วกูได้กูเด่นได้กูกัน
ปีกมันใหม่แล้วนี่
บ่
เฮ้ยหายังมาใส่ตัว
งามแห้งเลยนี่ แต่ว่าขันข้างในเป็นยังไงวะ
อู้หอมไหนวะ
อืม
เนาะ เอาละครับพ่อแม่พี่น้อง
ปีหน้าไหม
เดี๋ยวไป
มันต้องอีก
กินน้ำกันเลยครับเป็นไงความรู้สึก แซ่บปะ
กินได้หลายได้ไหมน่ะ
นัวปะ
นวด
สุกแท้เป็นปะ
แต่มาซุกไฟ
พี่น้อง
ข้างไหน
ใหม่ลุงบัว
เอ้ย
ปีกระซุกอะคัก
เออ สุกสุกอยู่ป่ะนะ สุกก็สุกตัว
หายังมาใส่เลย
พี่น้อง อืมไปเอาไปกินน้ำกันพี่น้อง
ไปเลยได้เอ้ยนั่นขวดบ่ฮ้อนแล้วนั่น
พี่น้องครับนี่ก็แล้วแล้วแล้วนี่ครับเนี่ยเออมาเนี่ยทำการหั่นเลยครับตีเล็กครับ
ชำแหละบ่
เออซ้ำแหละเออครับผมนี่แก้วห้องก็เรียบร้อยแล้ว
สุกบ่ครับไอ้นี่น่ะ
โอ้ยสุกเหรอครับพูดนะเบิ้ง
ไฟไฟไฟที่ไปบ้าน
อืม อืมแก้วคากระเสียบ
กำนันไปขอทางการอย่างนี้เลย
เออนี่ล่ะ
เจ้าภาษาสวรรค์ไม่ได้
เนี่ย
แล้วบอกเฮ็ดต่ออย่างนี้ไม่ใช่เบียวสิมา
ครับผม
ควนขึ้นแล้วก็หาว่า
เอาเป็นตอนเป็นตอนเลยเป็นตอนเป็นตอนสีเอาเลยพี่น้องเอ้ยมามาเด้อมาเด้อเอากินด้วยกันครับ
วันแบบนี้ครับมา
ครับผมนี่เฮ้ยตีเล็กคือของแคล้วเลยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
เออ
สาวสาวสาวเชียร์เบียร์
อืมเจ็บ
ให้ติ๊บด้วยนะ เออสั่งเบียร์ให้ติ๊บ
เออไม่ข้างหลังมามาครับผม
มันไม่เกี่ยว
อันนี้แรกแรกใส่จานเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ชุดวันไหน
ชุดที่ว่า
อ่ากินน้ำกันครับสำหรับคลิปนี้กะโอ้ประสบผลความสำเร็จครับ ประสบความสำเร็จเนาะ
โอเคครับ
เออแซ่บพี่น้อง
แซ่บจุด
แซ่บตีเล็กกันล้านตีครับผม เจอกันไหมคลิปหน้าครับครับว่าตัวนี้แซ่บมืออื่นกำนันสีสีให้ไปซื้อมาอีกเคสอีกพะนะครับผมมืออื่นโอบอีกเฟื่องเหลืออยู่ ครับผม สวัสดีครับ
ครับ